นี่นะคะทุกคนแตงกวายัดไส้ของเราก็เริ่มเดือดแล้วค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ต้นอ้อชาลี Channel อีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้นะคะอ้อก็จะพามาทำต้มจืดแตงกวายัดไส้นะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำแล้วมาทำไปพร้อมกันเลยค่ะ
นี่นะคะทุกคนก็เป็นแตงกวาที่เราควักไส้ออกมาแล้วนะคะทุกคน อันนี้อ้อใช้แตงกวาประมาณหกลูกนะคะทุกคน ส่วนอันนี้ค่ะเป็นหมูสับนะคะ ผสมวุ้นเส้นปรุงรสด้วยผงปรุงรสวิเศษนะคะทุกคน นี่ค่ะพอยัดไส้ออกมาแล้วนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยค่ะทุกคน น่ากินใช่ไหมคะ ตอนนี้นะคะทุกคนน้ำของเราค่ะก็เริ่มเดือดแล้วค่ะทุกคน นี่นะคะอ้อก็จะใส่เป็นคนอร์ปรุงรสนะคะ ของรสดีค่ะ นี่ค่ะใส่ไปเลยค่ะหนึ่งก้อนค่ะทุกคน อันนี้นะคะเราก็รอให้คนอร์ของเราละลายก่อนนะคะ จากนั้นค่ะทุกคนก็ใส่หมูปั้นนะคะที่เป็นก้อนๆนะคะลงไปเลยค่ะทุกคน จากนั้นนะคะทุกคนเราก็รอให้น้ำเดือดนะคะ เพื่อให้หมูของเราสุกก่อนนะคะ นี่ค่ะลองคนดูค่ะทุกคนว่าหมูของเราใกล้สุกยัง จากนั้นนะคะทุกคนพอหมูของเราใกล้สุกแล้วเราก็ใส่แตงกวาลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำซุปนะคะ รสชาติก็จะหวานๆนะคะทุกคนหวานจากแตงกวานะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนต้มจืดแตงกวาของเราน้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะทุกคน โหควันออกมาเยอะมากเลยค่ะทุกคน กลิ่นหอมเชียว จากนั้นนะคะทุกคนเราก็ใส่เป็นใบขึ้นช่ายนะคะ ลงไปเลยค่ะ เพิ่มความหอมให้ อ่าต้มจืดแตงกวาของเรานะคะ ต้มจืดแตงกวานะคะทำง่ายๆนะคะทุกคนลองไปทำดูกันนะคะทุกคน ค่ะตบท้ายด้วยไข่เจียวทอดนะคะทุกคนฟูๆเลยค่ะ สีสันน่ากินไหมคะทุกคน ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะกับครัวคุณอ้อค่ะ
สำหรับ วันนี้นะคะก็ทำต้มจืดแตงกวายัดไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ต้นอ้อชาลี Channel ด้วยนะคะทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย